อ๋อพี่นั่น
พี่หนาน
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 พี่ส้วงโทรหาฉันนะให้พวกเรารอเขาก่อนหรือว่าพวกเรา
นายเป็นอะไรเนี่ยฮะพี่น้องบาดเจ็บยังจะให้เขาไปด้วยฮะมีน้ำใจกันบ้างสิ
พวกเราไม่รู้ฉลามเสืออยู่ไหนจะไปจัดการได้ยังไง
พวกนายมันไม่รู้อยู่แล้วทัดใคร
ก็ใช่
นี่ฉันสืบได้ว่าฉลามเสือชอบพาลูกน้องสองคนมากินอาหารที่ร้านตาเว่ย ช่วงนั้นลูกน้องจะตามมาน้อยเป็นโอกาสดีของเรา
โอ้ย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 
โอ้เฮ้ยเป็นอะไร
โอ้ยปวดท้องสงสัยพยาธิกัดไส้โอ้โอ้โอ้
อาหารเป็นพิษแน่ๆเลยฉันจะพาไปหาหมอนะ
เหรอเหรอขอบใจดีดีเอา
ไม่ต้อง ข้าไม่ซื้อยาเอามาให้เขากิน
อ๋อฮะ
แย่แล้วพี่หนาน ผมเบาหวานขึ้นเหมือนจะไม่ไหว
เออเออนายไม่ได้เอาอินซูลินมาใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะไปเอามาให้
เออนี่ไม่ต้องอินซูลินอ่ะฉันเอามาแล้วนี่ไง
ดีดีดี
โอ้โหอย่าง
พี่
ฮะ
รอบคอบอ่ะ
รอบคอบเหลือเกินนะพี่
อุ้ย
โอ้โห
นะ
ไม่เป็นไรแล้วเมื่อกี้แค่เวียนหัวนิดหน่อย
หลบไม่พ้นละ
สุดยอด
ยังไงก็ไม่รอด
โลพี่ส้วงไม่ไหวแล้วพี่ขวางพี่นานไม่อยู่แล้วจะพาเราไปค่ายหลามเสือให้ได้ แท็กซี่แท็กซี่เดี๋ยวก่อนรอด้วยรอด้วยรอด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไป
แต่อ้วนสวง แต่อ้วนสวง ระวังตัวด้วยนะถ้าขนหน้าแข้งร่วงเส้นเดียวฉันก็จะฆ่าพี่
มันมาแล้วเตรียมตัว
กายพร้อมใจพร้อมอาวุธพร้อม
ลุย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อย่าพี่อย่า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 พี่พี่อย่าอย่าอย่าพวกเขามีครอบครัว ให้พวกเขาได้อยู่กับครอบครัวนะนะนะพี่
อีสวงไม่ใช่เรื่องของแก
อย่าพี่อย่าอย่ามีอะไรเหรอ โอ้โหแก๊งทุพพลภาพอาวุธครบมือจะฆ่าฉันเหรอ โอ้ยพวกไหนเนี่ย คนแค่หยิบมือ แบบนี้จะทำอะไรฉันได้ กลับไปคิดให้ดีก่อนไหมปรึกษาลูกหลานดูเออ
อยู่นะตำรวจ
หยุดนะ
ตำรวจทำไรอะไร
ตำรวจตำรวจอะไร
อย่าหนี
อยู่นะ
อย่าขยับอยู่เฉย
หยุดนะ
หยุด
ไม่เอาไม่เอา
หยุดนะ
ไม่เล่นกับตำรวจครับไม่เอาครับคนในเครื่องแบบเราไม่ยุ่งครับ
จะมาฟาดฟันกันที่นี่คิดว่าตำรวจตายหมดแล้วหรือไง
คุณตำรวจช่วยดูให้ดีๆสิคุณก็เห็นว่าคนบ้ามันจะฆ่าผม
ฉลามเสืออย่ามาหาเรื่อง
คุณตำรวจเรานัดกันมาเตะบอลมันผิดกฎหมายเหรอ
แต่บอลต้องใช้ขวดด้วยเหรอแต่เตะขวดหรือไง
เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม พวกเราจะเอาไปรีไซเคิลผิดกฎหมายข้อไหนกันล่ะคุณตำรวจ
จะเตะบอลใช่ไหมก็รีบไปสิ
ไปเตะบอล
เราผิดก็เป็นเอง
ไปกันไปดื่มชา
อ๋อไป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 
ดื่ม
ดื่มชาหิวชาแล้วเนี่ย
ดื่มชาดื่มชาเฮ้ย
คอแห้ง
เอ้ยกระหายน้
กลับทีม
รับทราบ
พี่ใหญ่ ทำไงต่อ
ไปดื่มชาไงไป
ฮัลโหล ฮะเธอสองคนสอบได้ที่สองเหรอฮะโกงเขาหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
เออเดี๋ยวค่อยคุยกันนะ
เฮ้ย เดี๋ยวไปดื่มชาเอาขนมไปฝากลูกชายเขาด้วยนะ สอบได้ที่สองต้องให้รางวัลรอที่หนึ่งอย่างเดียวไม่ได้
พี่ใหญ่ เออ
ไปไป
ไปไปไป
หานมก่อนหานม
เออดีดี
มาทัน